วันนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้กรณีที่มีส้มไม่มีเทานั่นแหละครับท่านผู้ชม คุณชูวิทย์บอกว่าอย่างนี้ครับ มีเราไม่มีเทานี่เป็นหัวข้อแต่เทาอยู่ในพรรค หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณชูวิทย์บอกว่านับเป็นคนที่สองต่อจากผู้สมัครพรรคประชาชนคนแรกก็คือนายบุญยฤทธิ์ ซึ่งเช้าวันนี้นายรัชพงษ์สร้อยสุวรรณผู้สมัครสสเขตสองจังหวัดตากของพรรคส้ม ได้ถูกตำรวจไซเบอร์จับกุมเพราะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการได้รับผลประโยชน์จากเว็บพนันออนไลน์ชื่อว่านครินทร์เจ็ดแปดเก้าโดยเริ่มทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเงินทุนหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาท หัวหน้าเท้งอ้อมอ้อมแอมแอมแถลงแบบขอไปทีหนึ่ง แต่เที่ยวนี้หมดสิทธิ์ส่งผู้สมัครซ้ำเหมือนกับที่ทำมาแล้วในกรณีของบุญยฤทธิ์ เรื่องเทาเนี่ยผมบอกมาก่อนแล้วนะครับมันมีกันหมดนั่นแหละครับแต่ว่าจะเทาอ่อนเทาเข้ม หรือว่าดำสนิทนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าต้นตำรับอย่างพรรคประชาชนที่ออกสโลแกนบอกว่าไม่เอาเทาก่อนใครด้วยความภาคภูมิใจแต่ปรากฏว่ากระบวนการในการคัดเลือกผู้สมัคร กลับทำแบบสุกเอาเผากิน ซ้ำร้ายรายนี้เป็นถึงอดีตสสในพรรคด้วยนะครับถ้าหากว่าถาม เจ้าพ่อเทาตัวจริงอย่างผมเนี่ยขอบอกได้เลยว่าพรรคส้มยังมีรายที่สามอีก ที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์อย่างนี้ที่ธนาธรบอกว่าเป็นนักการเมืองใหม่อนาคตใหม่ของลูกหลาน ให้ช่วยไปดูแลแค่อนาคตลูกพรรคซะก่อนจะดีกว่าไหมครับ หากไปดูถึงอนาคตของลูกหลานคนไทยแต่ลูกพรรคกลับทำซะเองอีกแล้วเนี่ยทีนี้จะตีเนียนไปหาเสียงว่าไม่เอาเทาได้ยังไงครับ อันหนึ่ง คุณชูวิทย์บอกว่าโปรดช่วยกัน ดูแลภายในพรรคส้มด้วยนะครับเพราะว่าบรรดาผู้ช่วยหาเสียงก็ตามหรือว่าผู้ช่วยสสก็ตามยังกดเล่นพนันออนไลน์กันอยู่ในพรรคเลย อันที่จริงแล้วโรมกับผมเนี่ยรู้จักกันดีหมายถึงรังสิมันต์โรมนะครับ หากจะจัดการเรื่องเทาเอาเป็นนโยบายของพรรค มันไม่ใช่เรื่องหันไปหาอาจารย์แต่น่าจะมาหารือกับผมจะได้ช่วยเพราะว่าเรื่องบ้านเรื่องเมืองเนี่ยเราช่วยกันได้ครับไม่ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่อย่างใดเอาเป็นว่าไม่ได้อวดนะครับแต่ผมรู้เรื่องเทามากกว่าพรรคส้มรวมกันก็แล้วกัน นี่เป็นทุ่มเสียงของคุณชูวิทย์นะครับ